สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป ปีนักษัตรนะคะ คลิปแรกเลยคือปีขาลของช่วงกันยายนนี้นะคะ การงานการเงินและความรักของคุณเลยนะคะหนึ่งเดือนเต็มเลยนะคะ เรื่องราวของคุณนะคะทุกทุกสิ่งอย่างนะคะ เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงเรื่องความรักนะคะ ทุกอย่างเลยมาดูกันนะคะว่าสำหรับคนปีขาลแล้ว ดวงของคุณเดือนกันยายนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูนะคะ ก่อนอื่นเขาขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนแล้วก็คนที่ส่งกำลังใจเข้ามาด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ มาดูนะว่าชาวปีขาลค่ะ โอเคค่ะ มีคอมเมนต์เข้ามาว่าสับไพ่นานนะคะนะคะ อยากจะบอกจังเลยว่าบุคลิกส่วนบุคคลแต่ละคนแต่ละด้านก็ไม่เหมือนกันเนาะ อือหือ ว้าว โอเค ชาวปีขาลคะเเรามองว่าตัวตนของคุณช่วงเดือนกันยายนนี้ ถ้าในเรื่องของของสภาพจิตใจคุณแล้วเรามองว่าโอเคคุณเราเรามองว่าคุณน่าจะแฮปปี้หน่อยหนึ่งนะคะที่มองเห็นคือสภาพจิตใจคุณเรามองว่าเฮ้ยช่วงกันยายนนี้คุณอาจจะดีขึ้นกว่าสภาพจากเดือนที่แล้วที่เป็นอยู่ก็เป็นไปได้นะคะด้วยหนึ่งแหละที่เรามองเห็นว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงของคุณแล้วนะเนี่ยช่วงกันยายนเปลี่ยนแปลงจากเดือนที่แล้วนะคะจากสิ่งที่คุณเอ่อมีความจากที่คุณเคยวิตกกังวลหรือจากสิ่งที่คุณเคยเสียอะไรไปบางอย่างอ่ะเหมือนกับว่าคุณตอนเนี้ย ตัวตนของคุณอ่ะมันเหมือนกับคุณเริ่มทำใจได้แล้วในบางอย่างนะคะที่มองเห็นเลยคือที่แน่ๆล่ะก่อนหน้านี้เรามองเห็นเลยชัดเจนมากว่าคุณคุณมีเรื่องมีประเด็นอะไรหลายๆอย่างที่ว่าทำให้คุณอ่ะ ทำให้คุณเอ่อเครียดวิตกกังวลนะคะมันเป็นแบบว่าถึงคราวที่เปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆก่อนหน้านี้คือมันเกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงของคุณเลย เลยอะค่ะนะคะทำให้ทำให้ณปัจจุบันนี้หรือเดือนกันยายนนี้เราก็มองว่าตัวคุณอะเริ่มปรับตัวได้ละนะคะปรับตัวกับบางสิ่งบางอย่างอะไรในบางอย่างนะคะบางเรื่องราวด้วยที่มองเห็นอย่างน้อยๆก็ต้องดีกว่าคราวที่แล้วแน่นอนเพราะมองเห็นสภาพจิตใจของคุณดีขึ้นนะคะส่วนในตำแหน่งของการเงิน เรามองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณคิดมาก คิดเยอะคิดมากใช้จ่ายอะไรก็ตามทีเถอะคุณพยายามตรึกตรองรอบคอบประมาณนั้นนะ เอ่อคุณมีความรอบคอบในการใช้จ่ายอะไรก็ตามทีหรือแม้แต่ว่าถ้าคุณจะเสียเงินมีเรื่องเสียเงินเราก็ยังมองเห็นว่าถ้าคุณจะเสียเงินจริงๆคือคุณต้องเสียเงินไปในทิศทางที่แบบว่าอาจจะเสียไปเกี่ยวกับเรื่องการงานที่คุณต้องมีการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะ ถ้าอย่างบางคนอยากจะเข้าคอร์สเรียนอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยน่ะโอเคคุณเสียตรงนั้นได้เราสนับสนุนนะคะเพราะว่าถ้าคุณจะเสียเราก็ชัดเจนแล้วล่ะว่าคุณคิดไตร่ตรองดีมากๆในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ส่วนในตำแหน่งของ เพื่อนฝูงบริวารเพื่อนฝูงการเดินทางเราก็มองว่าคุณมีอะไรที่ว่า เรามองเห็นว่าคุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในแวดวงสังคมของคุณก็เป็นไปได้นะคะมันทำให้คุณเครียดคิดมากและทำให้คุณพยายามใช้ความคิดอะเยอะมากทีเดียวนะคะและอีกอย่างมันมีประเด็นเลยก็คือมันอาจจะมีอะไรก็ตามที่มันอาจจะมีใครปกปิดอะไรคุณไว้หรือคุณไปปกปิดอะไรเขาไว้อันนั้นอะอืมชัดเจนตรงที่ว่าเออก็ต้องระวังนิดนึงนะคะให้ระวังหน่อยๆนะแต่ถึงไงกันนั้นเสียเราก็ยังมองเห็นว่าอืม มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่ในส่วนตรงนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเพื่อนฝูงหรือแวดวงสังคมอะไรของคุณก็ตามเรามองว่าไม่ได้แย่นะคะแล้วเราก็มองว่าอย่างน้อยๆแต่ที่รู้ๆคือตัวคุณอ่ะพยายามไม่ได้เข้าสังคมมากนักนักหรอกต่อช่วงนี้นะช่วงกันยายนนี้คุณพยายามอยากเก็บตัวนะคะใช้คำว่าพยายามอยากเก็บตัวดีกว่าไม่รู้อาจจะมีอะไรในใจแอบแฝงอยู่ก็เป็นไปได้ในชาวปีขาลนะ เหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยอยากจะอยู่ในสังคมอ่ะพยายามอยากตีตัวออกห่างนะคะที่เห็น ส่วนในตำแหน่งของ ที่อยู่อาศัยของคุณนั้นเราก็มองว่าโอเคที่อยู่อาศัยของคุณ ก็ยังก็ยังดีๆอยู่ก็ยังดีอยู่นะคะเพียงแต่บางครั้งเรามองเห็นว่าทำไมตัวคุณนั้น อืมบางทีคุณอยู่คนเดียวเหงาๆไหมอะไรไหมนะคะเพราะมันไปพ่วงกับตำแหน่งปุตตะตำแหน่งอ่า บุตรบริวารของคุณมันดูเหมือนว่าตอนนี้คุณรอคอยรอคอยเอ่อ บุตรบริวารหรือคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของคุณนั้นน่ะ ที่เขาอยู่ไกลหรืออะไรรอเขากลับมาหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นไปได้นะคะที่มองเห็นนะตรงนี้แต่ก็ไม่น่าห่วงอะไรหรืออาจจะเป็นการแบบว่าช่วงแบบว่าคุณเอ้ยรอคอยว่า รอคอยว่าบุตรบุตรคุณหรืออะไรคุณ กลับมาจากการศึกษาเล่าเรียนหรือว่าอะไรก็เป็นไปได้ทั้งหลายทั้งปวงทั้ง ทั้งหลายทั้งปวงในในในคนที่มีบุตรบริวารนะนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็ยังมองเห็นว่าช่วงนี้เหมือนกับคุณน่ะ อยากถ้าใครห่างไกลบ้านเกิดห่างไกลบ้านห่างไกลบุตรบริวารเรามองว่าช่วงนี้มันตัวคุณแบบอยากกลับบ้านอ่ะอยากหาลูกอยากอะไรอย่างนั้นนี่คือตำแหน่งของคนที่มีลูกนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่า ในในสถานะสำหรับคนที่ว่ามีบุตรบริวารหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นช่วงว่ารอคอยลูกมาอะไรก็เป็นไปได้นะของชาวปีขาลนะคะส่วนในตำแหน่งของ ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะค่ะสิ่งที่อยู่ในใจของคุณบอกแล้วว่าสิ่งทุกทุกสิ่งทุกอย่างการเวลามัน ก่อนหน้านี้มันเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับคุณเลยชาวปีขาลนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเป็นเป็นเป็นแบบว่าคือถ้าจะให้เราใช้คำว่ามันล้มเหลวที่ผ่านมามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันล้มเหลวในชีวิตก็เป็นไปได้นั่นแหละค่ะคือมันก็คือแบบว่าเป็นที่มันยังคาใจของคุณอยู่เป็นอะไรที่ว่ามันเป็นปมในใจของคุณอยู่ที่คุณยังมีเรื่องผิดหวังตรงนั้นนะคะที่อะไรก็ตามทีเหอะที่มันล้มเหลวมาแล้วอะไรมาแล้วอ่ะนะคะและอีกอย่างนึงคือประเด็นเลยเราก็อยากให้คุณยอมละเราก็มองเห็นว่าคุณเริ่มเริ่มจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าในสายเรื่องงานของคุณหรือเรื่อง ครอบครัวคุณหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรามองเห็นชัดเจนมากว่าคุณเริ่มจะยอมรับในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนแปลงมาได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณก็ได้ชาวปีขาลนะ อ่าส่วนในตำแหน่งคู่ครองบอกชัดเจนมากว่าช่วงนี้อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาคุณนะคะคุณอาจจะได้พบคู่ครองคนใหม่หรือคุณอาจจะได้พบแฟนหรือคุณอาจจะได้พบมิตรภาพดีๆที่ว่าโอเคดีมากสำหรับคุณเลยนะคะคุณลองเปิดใจดูเพราะเรามองเห็นว่าช่วงนี้คุณคุณ happy นี่คุณ happy อาจจะ happy เรื่องนี้ก็เป็นไปได้คุณอาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณทำให้ชีวิตคุณน่ะมีความสุขก็เป็นไปได้หรือคุณอาจจะมีพบรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าดูแล้วอะไอการเวลาของคุณที่มันเสียไปแล้วหรืออดีตที่คุณผ่านมาเสียไปแล้วเนี่ยมันทำให้คุณอาจจะยอมยอมทำใจยอมรับมากขึ้นก็เป็นไปได้ นะคะและอีกอย่างหนึ่งเราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าช่วงกันยายนนี้สภาพจิตใจคุณเรามองว่าโอเคมากๆแหละถ้าในตำแหน่งคู่ครองนะอย่างน้อยๆต้องมีคนใหม่เข้ามาหาคุณแน่ๆนะคะเนี่ย <coughs> ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะอืม อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งในตำแหน่ง ตำแหน่งที่ตำแหน่งมรณะเรามองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า คุณอยากได้อะไรหรือเปล่าเอ่ยคุณอาจจะมีรายจ่ายอะไรมากขึ้นหรือเปล่าเอ่ยเนี่ยค่ะเห็นไหมชัดเจนมากๆว่าคุณต้องมีรายจ่ายแน่ๆอยู่แล้วในตำแหน่งของการเงินของคุณรายจ่ายของคุณครั้งนี้เรามองได้เลยว่า คุณอาจจะอยากจะไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมหรืออยากศึกษางานเพิ่มเติมหรืออยากศึกษา ลงคอร์สการเรียนเพิ่มเติมในตำแหน่งของเอ่อที่ที่คนยังไม่มีครอบครัวถ้าคุณอยากเรียนเพิ่มเติมหรือต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายตรงนั้นคุณเสียได้เลยที่เรามองเห็นนะคะเพราะเรามองเห็นว่าตอนนี้คุณพยายามหาอะไรใหม่ๆเข้าหาตัวเองหรือแม้กระทั่งว่าคุณยังไม่ค่อยพอใจนักในในส่วนของ ในส่วนของที่ตัวเองอยากได้ใครมีอะไรก็ตามทีในตำแหน่งงานหรือตำแหน่งอะไรก็ตามทีเนี่ยคุณเหมือนกับว่าคุณอยากจะหา มองหานู่นนี่นั่นนะคะแต่เราก็ยังเชื่อจะเชื่อคุณอย่างหนึ่งว่าในสภาวะการใช้จ่ายของคุณน่ะ เรามองว่าคุณควบคุมได้นะคะแต่เรามองเห็นว่าคุณกำลังจะใช้จ่ายเงินแล้วล่ะไม่ว่าคุณอยากจะหาอะไรเข้าตัวเองก็ตามนะคะที่มองเห็นตรงนี้เลย คุณอยากได้ของอย่างอื่นคุณอยากได้อะไรเข้ามาหาตัวเองนั่นแหละค่ะนั่นแหละคือตรงนี้แหละที่คุณจะต้อง จะต้องมีการเสียตรงนี้ไปนะคะแต่เรามองว่ายังไงก็ตามทีเถอะคุณอาจจะควบคุมมันได้นะคะ ในตำแหน่งของ ความสุขความสำเร็จของคุณนั้นเรามองว่าไม่ว่าเรื่องการงานของคุณ ที่คุณอาจจะยังอาจจะศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมหรืออาจจะไปศึกษาดูงานถึงต่างประเทศหรืออาจจะไปศึกษาหรือทำงานเพิ่มเติมอะไรของคุณก็ตามทีเถอะเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดำเนินไปได้ด้วยดีแต่มันจะไม่ค่อยเร็วนักนะคะต้องบอกนิดนึงว่ามันจะไม่ค่อยเร็วนักมันจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น เพราะเรามองดูภาพโดยรวมของชาวปีขาลแล้วเนี่ยเดือนนี้มันดีกว่าเดือนที่แล้วมากนะคะแล้วเราก็มองเห็นว่ามันอาจจะมีอะไรชัดเจนมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นไม่ว่าในตำแหน่งงานของคุณก็ตามทีเถอะไม่ว่าในตำแหน่งความรักของคุณก็ตามทีเถอะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราบอกแล้วว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะในสภาพจิตใจของคุณเราก็มองเห็นว่ายังไงก็ต้องดีแน่นอนนะคะ ส่วนในตำแหน่งของ การงานของคุณอย่างที่บอกแหละคุณช่วงนี้คุณเครียดคุณคิดมากนิดนึงคุณเก็บตัวนิดนึงยังไม่อยากเจอใครยังไม่อยากเข้าสังคมนะคะอาจจะเป็นเพราะในสังคมของคุณ คุณอยากปลีกตัวออกมามากกว่า ปลีกตัวจากสังคมเดิมๆมากกว่าที่เรามองเห็นแล้วเพราะเรามองเห็นคุณอยากจะเรียนรู้ศึกษาอะไรใหม่ๆอ่ะนะคะไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องงานก็ตามหรือแม้แต่คนในวัยเรียนเราก็มองว่าเฮ้ยช่วงนี้ ยังยังยังไม่อยากเจอเพื่อนยังไม่อยากอะไรยังอยากเก็บตัวยังอยากศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะคะยังอยากมีอะไรที่ในใจที่ตัวเองอยากจะทำเพิ่ม นะคะแล้วกำลังอยู่ในช่วงความคิดของคุณด้วยที่คุณต้องตัดสินใจแต่เรามองว่าคุณตัดสินใจได้ดีแล้วนะคะไปได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆพัฒนาไปดีๆขึ้นนะคะเรามองเห็นว่ามันไม่ไม่น่าจะมีอะไรที่ ที่เอ่อที่น่าน่าน่าจะกลัวน่าจะน่ากลัวสักเท่าไหร่หนึ่งนะคะส่วนในตำแหน่งความสุขความสำเร็จเราก็มองอีกชัดเจนมากเลยว่า อืมในกรณีบางคนมันมีอะไรหลงเหลือความในใจของคุณไงนั่นแหละค่ะมันมีอะไรความหลงเหลือในใจของคุณที่อดีตของคุณคุณอาจจะไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นักนั่นแหละค่ะมันก็คืออุปสรรค อุปสรรคขวากหนามของคุณทั้งนั้นเลยนะคะที่ที่ทำให้คุณ ที่ทำให้คุณบางทีคุณเหนื่อยแต่เราก็มองว่าช่วงนี้คุณสู้นะคุณสู้ชีวิตมากเลยคุณพยายามแบบ คุณพยายามใช้ความมุมานะของตัวเองอ่ะบากบั่นให้ตัวเองอ่ะหลุดพ้นห้วงสถานการณ์อดีตจากอดีตที่เสียไปแล้วที่มันไม่ดี เท่านั้นเองที่เห็นบอกแล้วว่าเดือนกันยายนนี้มันเป็นช่วงที่ว่ามันดูดีขึ้นสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ อืม สิ่งที่อยู่ในใจของคุณชัดเจนมากๆแล้วแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณรู้ชะตากรรมของตัวเองอยู่แล้วว่าอะไรก็ตามมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วสิ่งที่คุณได้เสียไปแล้วนั่นแหละค่ะมันก็คือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณที่ว่ามันอาจจะมีอารมณ์แอบแฝงนิดนึง ที่ทำให้คุณเครียดคิดมากตรงนี้นะคะแต่เราอยากให้คุณปล่อยวางเนี่ยเราอยากให้คุณปล่อยวางนะคะอย่าเครียดคิดมากนะทั้งหลายทั้งปวงเลยแหละนะคะแต่เรามองว่าคุณสู้ชีวิตอะนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้ในเรื่องการใช้จ่ายของคุณเราต้องบอกให้รู้เลยระวังให้ดีเพราะดูเหมือนกับว่าช่วงนี้ทำไมดูเหมือนการเงินของคุณอ่ะคุณอยากจะมีแต่เรื่องจ่าย อยากจะมีเรื่องจ่ายออกเพื่อความพึงพอใจของตัวเองเพื่อความที่ตัวเองอยากได้ใครมีอยากได้ของนู่นนี่นั่นหรืออยากไปทำอะไรก็ตามทีเถอะ ตรงนี้ก็อยากจะแค่แนะนำอย่างเดียวว่าให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแต่เราดูแล้วโดยสรุปโดยรวมแล้วคุณยังไม่ได้เดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ เป็นความในใจบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นช่วงชีวิตของคุณที่มันผ่านมาผ่านมาจากอดีตที่คุณรู้ชะตากรรมว่าชีวิตคุณน่ะมันถึงคราวต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเรามองว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงของคุณเรามองว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงช้าๆช้าๆค่อยๆไปทีละ step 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 มันไม่ได้เปลี่ยนทีเดียวรวดรวดรวดเร็วทันใจนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่รวดเร็วทันใจอย่างที่คุณคิดนะคะเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาขยายให้ฟังนะ ว่า งานของคุณเป็นยังไงบ้างงานเงินความรักนะคะเดี๋ยวมาดูนะ ในตำแหน่งงานของคุณค่ะ อย่าความรักไว้ถ่ายเลย มาดูนะคะว่าตำแหน่งการงานของคุณ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ว้าว ชัดเจนมาก เร็วๆนี้เรามองชัดเจนมาก มันจะมีอะไรเรื่องที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ แล้วสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่นั้นน่ะ เรามองว่ามันมั่นคง เพียงแต่เรามองว่าตอนนี้คุณคิดมากเท่านั้นเองนะคะ คุณ เหมือนกับว่าถ้าในบางคนหางานใหม่ เราก็มองว่าคุณกำลังมองเล็งหางานใหม่ เช่นกันด้วย แต่เราก็ยังมองเห็นว่าต่อให้คุณคิดยังไงก็ตามที่เถอะงานใหม่ของคุณน่ะคุณกำลังคิดสับสนหรือว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมหรืออยากเรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆ คุณทำได้เลยค่ะนะคะ แล้วเรามองว่าคุณทำได้ด้วยในช่วงกันยายนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ อืมมันอยู่ในห้วงที่แบบว่าตอนนี้หัวใจของคุณหรือความคิดของคุณในสมองของคุณเรามองมองเล็งเห็นแล้วล่ะว่าคุณแน่นอนชัดเจนมากๆคุณอยากศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมคุณอยากพัฒนาต่อยอดงานของคุณนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามในเรื่องการพัฒนาต่อยอดงานของคุณคุณทำได้เลยนะคะโอกาสใหม่ๆดีๆจะเข้าหาตัวคุณแล้วมันเป็นความมั่นคงในชีวิตของคุณด้วยในเรื่องตำแหน่งของการงานของคุณที่เรามองเห็นชัดเจนมากๆนะคะอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งคิดมากเพราะเรามองเห็นว่าคุณแค่หวังหวังว่าคุณน่ะมีความหวังว่าเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะดีไหมมันจะสำเร็จไหมเราบอกได้เลยคุณทำได้เลยนะคะคุณไม่ต้องละล้าละลังคุณสู้เต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างเราบอกแล้วว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคะ มีเรื่องงานใหม่ของคุณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีสิ่งที่คุณแอบคิดอยู่ในใจว่าคุณจะทำได้ไหมคุณทำได้เลยค่ะสำเร็จเรามองว่ายังไงก็สำเร็จนะคะแล้วดีด้วยบางคนถึงอาจ อาจถึงขั้นขนาดที่ว่า ออกจากงานเดิมมาแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ย แล้วคุณยังละล้าละลังว่าอุ๊ยงานใหม่เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างขอให้คุณใจเย็นนิดนึงทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเป็นไปตามครรลองคองธรรมอยู่ละนะคะงานของใหม่ของคุณดีมากคุณอยากศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมหรือคุณอยากจะออกจากงานไปเรียนรู้ไปเรียนรู้งานอีกอีกชนิดหนึ่งอีกแบบหนึ่งเพื่อให้ชีวิตคุณมั่นคงในการเงินนั่นแหละคุณทำได้เลยนะคะยังไงเรามองก็ว่าคุณทำได้ผ่านอยู่แล้วอย่ากังวลอะไรมากนะคะบอกชัดเจนมากว่าเดือนกันยายนนี้มันเป็นเดือนที่คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมๆที่ว่าคุณผ่านการผ่านอะไรที่ว่ามันไม่ดีผ่านอะไรที่ว่ามันล้มเหลวมานะคะบางคนโดนออกจากงานมาแต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะยังไงเสียเดือนกันยายนคุณต้องได้ข่าวดีแน่ๆในเรื่องของการงานของคุณในเรื่องของการที่ว่าคุณอยากจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมหรือคุณอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรือคุณอยากจะไปทำอะไรเพิ่มเติมก็ตามทีเถอะคุณทำได้เลยนะคะในเดือนกันยายนนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าตำแหน่งการเงินของคุณเป็นไปในทิศทางไหนเพราะเรามองเห็นว่า คุณอยากจะมีเรื่องใช้จ่ายในช่วงนี้ เป็นช่วงอยากจ่ายเงินต้องบอกว่าเป็นช่วงอยากจ่ายเงินนะคะ อืมระวังให้ดีนะคะการเงิน นะคะบางทีคุณอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปไหมหรือเปล่านะคะหรือบางคนอาจจะติดขัดเรื่องการเงินนะคะหรือบางคนอาจจะมีใครมายืมหนี้ยืมสินหรือคุณไปเป็นหนี้เป็นสินใครก็ตามทีเถอะนะคะเรามองว่าอ่าอย่างที่บอกชัดเจนแหละ ว่าเป็นช่วงที่คุณน่ะอยากจะใช้จ่ายเงินเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองตอบสนองอารมณ์ของตัวเองเรามองว่าตรงนั้นน่ะอ่า คุณต้องคิดดีๆนะคะแต่เราคิดว่ายังไงก็ตามทีเถอะคุณสามารถคุณเป็นคนสามารถจัดการบริหารอะไรได้นะคะเป็นคนสามารถจัดการบริหารได้เพราะคุณเป็นคนสู้ชีวิตอ่ะ <coughs> คุณงานหนักเอาอ่ะหนักเอาเบาสู้อ่ะค่ะนะคะการเงินของคุณมันก็เลยดูว่า ต่อให้คุณเป็นอะไรก็ตามต่อให้คุณเป็นหนี้เป็นสินหรือก็ต่อให้ที่ผ่านมาคุณการเงินคุณสะดุด <coughs> เพราะคุณต้องออกจากงาน หรืองานของคุณชะงักอะไรก็แล้วแต่เรามองว่าอย่างน้อยๆการเงินของคุณน่ะ <coughs> ก็ไม่น่าจะน่าเป็นห่วงมากนักแต่ต้องให้ระวังสิ่งที่ตัวเองอยากได้ใครมีบอกมาแล้วนะคะว่าชัดเจนมากๆในสิ่งที่ตัวเองอยากมีความต้องการส่วนตัวอยากซื้อนู่นมาเพิ่มหรือว่าอุ๊ยช่วงนี้ฉันอยากจะได้ของชิ้นหนึ่งแต่ของนั้นราคาแพงนั่นแหละค่ะเราบอกว่าคุณอยากได้ตรงนั้นแล้วเราก็มองว่าเอ้ยคุณลองคิดรอบคอบนิดนึงนะคะคิดรอบคอบนิดนึงตัดสินใจให้ดีๆนะคะมันเป็นช่วงที่คุณต้องคิดรอบคอบตัดสินใจให้ดีๆแต่เรามองว่าคุณสามารถบริหารจัดการอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเงินเอาง่ายๆก็คือไม่น่าจะสะดุดไม่น่าจะสุดสิ่งที่มันไม่ดีมามันอาจจะค่อยๆกระเตื้องขึ้นค่อยๆกระเตื้องขึ้นนะคะค่อยๆดีขึ้นจากเดือนที่แล้วเงินคุณแย่มากอะไรคุณแย่มากเดือนนี้คุณก็อาจจะดีขึ้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่เขาบอกว่ามันอยู่ที่ตัวคุณเพราะว่าตัวคุณคุณเป็นคนสู้นะคะสู้ชีวิตอะเรามองว่าคุณสู้ชีวิตคุณไม่ยอมย่อท้อกับชีวิตแน่แล้วชาวปีขาลเราเชื่อเหลือเกินว่าคุณเป็นคนหนักแน่นพอนะคะหนักแน่นพอในการสู้ชีวิตของคุณให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ เนี่ยการเงินของคุณโอเคไหมล่ะเราก็มองว่าโอเคยังไงก็โอเคดูซิเนี่ยทั้งงานทั้งเงินอ่ะเพราะว่าถ้าพอการงานของคุณมั่นคงเมื่อไหร่การเงินของคุณก็จะมั่นคงตามนะคะเพียงแต่ว่าอะไรที่ผ่านมาอะไรที่อยู่ในใจก็ตามทีเถอะ เราก็ขอว่าอ่าให้คุณคิดซะว่ามันผ่านไปละนะคะไม่ว่าคุณจะล้มเหลวอะไรมาก็ตามมันผ่านไปแล้วนะคะช่วงนี้เราก็มองว่าคุณยังกล้าๆกลัวๆกักๆตัวเองว่าคุณจะเสียนู่นเสียนี่อะไรหรือเปล่าคุณยังแบบ save ค่าใช้จ่ายของคุณนั่นแหละค่ะคุณ save ได้โดยที่ว่าระมัดระวังไอ้เรื่องความอยากได้ใครมีที่คุณอยากซื้อนู่นอยากจัดอยากจับจ่าย นู่นนี่นั่นตรงนั้นนะคะแค่ระวังเรื่องนั้นเท่านั้นเองนะคะในตำแหน่งของการงานการเงินของคุณเรามองว่าโอเคผ่านนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าตำแหน่งความรักของคุณบ้างดีกว่านะ ว่าชาวปีขาล ความรักนะคะ ขอความรักชาวปีขาลนะคะว่าช่วงเดือนกันยายนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูซิมันจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหม ไพ่ลื่นจริง ว้าว คุณคะ เอ่อเราจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะคะ ความรักของคุณอะเราบอกแล้วชัดเจนมากว่าคุณอะสิ่งเก่าๆอะทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะอะไรก็ตามทีเถอะที่มันอยู่ในใจของคุณนะคะขอให้อะไรที่คุณเคยเสียไปแล้วหรือชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักไปแล้วก็ตามทีนะคะ ให้คุณปล่อยวางไปให้ได้เพราะเรามองเห็นตั้งแต่แรกแล้วช่วงชีวิตเนี้ยเดือนเนี้ยคุณอาจจะเจอรักครั้งใหม่เจอมิตรภาพดีๆแล้วเข้ามาชนิดแบบคุณไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะเป็นคู่ของคุณจริงๆบางคนอาจจะเจอคู่ทางไกลด้วยซ้ำนะคะแล้วเข้ามาแบบชนิดที่ว่า อ่ามันโอเคอ่ะมันโอเคเรามองว่าโอเคสำหรับคุณเพียงแต่ไอ้ความที่ว่ามันอยู่ในใจของคุณเท่านั้นเองนั่นแหละ ไอ้อะไรก็ตามที่คุณยังคงผิดหวังซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่คุณมองหาทางออกตรงนี้ไม่เจอนะคะเรามองว่า ให้คุณทำใจให้ได้ให้คุณแบบว่า เริ่มต้นชีวิตใหม่สักทีเพราะทุกสิ่งทุกอย่างของคุณน่ะชัดเจนมากมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วอยากให้คุณทำใจมากๆนะคะในตำแหน่งของ ความรักของคุณนะ มีคู่เข้ามานะคะมีคนเข้ามาเพียงแต่คุณต้องยอมเปิดใจหน่อยแต่เรามองว่าไอ้ความที่คุณไม่เปิดใจเท่านั้นแหละคุณยังคงความอย่างชัดเจนมากๆคุณยังคงมีอะไรแอบแฝงในความเจ็บปวดของคุณที่คุณเคยเสียไปแล้วเคยล้มเหลวในชีวิตคู่ของคุณไปแล้วนั่นแหละค่ะมันยังคงตราตรึงในหัวใจของคุณอยู่และคุณก็ยังไม่ลืมมันนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลืมมันเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างความสุขอ่ะ มันก็จะเกิดขึ้นมาหาคุณเองเพราะ เนี่ยเห็นไหมรักใหม่มีเข้ามาหาคุณน่ะแต่คุณยังไม่ยอมมองเลยอะค่ะนะคะ ยังไม่ยอมมองเลยจริงๆคุณยังมีปมบาดแผลในหัวใจของคุณ แต่เขาก็พยายามย้ำคุณเสมอนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆนะคะหรือแม้แต่หรือแม้แต่กระทั่งคนที่มีคู่อยู่ไกลกันตอนนี้นะคะเราก็ยังมองว่าคุณยังไม่หลุดพ้นห่วงห่วงห่วงความทุกข์ตรงนั้นนะคะแต่อย่างน้อย อย่างน้อยๆเราก็ยังมองเห็นว่า อืมความมั่นคงในหัวใจของคุณกับคนเก่ามันแน่นปึกแน่นปักมากเลยอะนะ แต่มันก็อย่างน้อยก็น่าจะเป็นช่วงชีวิตของคุณที่ดีอย่างหนึ่งแหละค่ะว่าในเรื่องตำแหน่งการงานการเงินของคุณมันเริ่มโอเคขึ้นแต่ในตำแหน่งคู่ครองของคุณอะ มันชัดเจนตรงที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันอยู่ที่ตัวคุณอยู่ที่อุปสรรคในใจของคุณนะคะเพราะอุปสรรคของในใจของคุณอะ มันคือแฮงมันคือแฮงแมนมันคือไม่ดีมันคือสิ่งที่สูญเสียไปแล้วที่ไม่สามารถมันกลับคืนมาได้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณมันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วในชีวิตของคุณนะคะมันอาจอย่างที่เราบอกว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณก็ได้กับเหตุการณ์ที่ผ่านผ่านมานะคะเพียงแต่เมื่อเมื่อไหร่คุณจะหลุดเมื่อไหร่ที่คุณหลุดพ้นจากอุปสรรคตรงนี้นั่นแหละชัดเจนมากนะคุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหลุดพ้นอุปสรรคตรงนี้เรามองว่าคุณจะได้เจอคู่คู่ที่ดีด้วยนะคะเป็นคู่ดีคู่ดีคู่ที่ส่งเสริมกันนะคะที่มองเห็นแต่มองเห็นว่ามันเป็นห้วงอารมณ์ที่ของคุณไม่หลุดพ้นสักทีเลยค่ะมีคนเข้ามาหาคุณนะ คุณลองเปิดใจดูก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณอ่ะต่อให้คุณปล่อยวางได้อะไรก็ตามทีเถอะมันจะค่อยๆดีขึ้นพัฒนาขึ้นไม่ว่าเรื่องงานของคุณเรื่องการเงินของคุณแล้วก็เรื่องความรักของคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเร็วลงมันเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะคะบอกให้รู้นะคะ ความรักนะ ถ้าเขาจะทำให้เราตายอ่ะเขาเพราะจิตใจเราเองนะคะ ไม่ใช่เพราะคนอื่น เพราะจิตใจของเราเองเท่านั้นเองเอาใจช่วยนะคะชาวปีขาลเราเห็นว่าอย่างน้อยๆกันยายนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีมาไม่ว่าสภาวะเรื่องการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ อ่า ทุกอย่างแหละจะดีขึ้นในเดือนกันยายนเราเชื่อแบบนั้นนะเอาใจช่วยมากๆนะคะชาวปีขาลคลิปนี้ชาวปีขาลก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เราไว้มาติดเอ่อติดตามกันใน คลิปความรักราศีแล้วล่ะนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ